Rode NTH-100M ชุดหูฟังมอนิเตอร์ระดับมืออาชีพ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับไมโครโฟนภายในตัว รองรับทุกการใช้งานบนระบบเสียง ตอบโจทย์ทุกโซลูชันที่คุณต้องการ ECMALL สวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราก็มาพบกับสินค้าใหม่ล่าสุดจาก Rode Microphone แบรนด์ผู้ผลิตจากออสเตรเลียที่มีชื่อเสียงในด้านอุปกรณ์บันทึกเสียงจากพวกไมโครโฟน เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นค่ายเล็กๆ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆ เขาก็มีไมโครโฟนที่จะตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคุณทุกประเภท แต่ในปีที่แล้วนะครับปี 2022 Rode ได้เปิดตัวสินค้าลายผลิตใหม่ เป็นชุดหูฟังมอนิเตอร์ NTH 100 ซึ่งออกมาสร้างกระแสและก็ได้รับความนิยมฮือฮาจากผู้ใช้งานบางส่วน โดย Rode เองเนี่ยก็ได้นำความสำเร็จตรงนั้นนะครับมาต่อยอดเปิดตัวเป็น NTH 100M ในปีนี้ก็คือชุดหูฟังที่มาพร้อมกับไมโครโฟนภายในตัว ตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าคุณจะบันทึกเสียงหรือจะมอนิเตอร์เสียงไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้ก็จะพาทุกท่านไปพบรายละเอียดที่น่าสนใจของ Rode NTH 100M ว่ามีการใช้งานและมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ สำหรับตัวกล่องสินค้าของ NTH 100M ก็จะมีรูปลักษณ์คล้ายๆเดิมนะครับตามแบรนด์ Rode ด้านหน้าก็จะเป็นรูปตัวสินค้า ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับที่ Rode ชอบทำนะครับก็คือมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง และชุดอุปกรณ์นะครับก็จะประกอบด้วยหัวแปลงอะแดปเตอร์จาก 3.5 มิลลิเมตรเป็น 6.1 มิลลิเมตร Rode ID Memorial ก็คืออุปกรณ์เอาไว้ช่วยจดจำว่าเราใช้สายแบบไหน โดยจะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ 1 สีก็จะมี 1 คู่ให้รองรับการใช้งานสายได้ถึง 4 เส้นเลยทีเดียว จะมีสายเคเบิลนะครับความยาว 2.4 เมตร ซึ่งตัวสายเนี่ยจะเป็นพอร์ต 3.5 มิลนะครับ แต่หัวสายนะครับจะเป็น TRRS ทั้ง 2 ด้าน โดยมีจุดสังเกตสักเล็กน้อยนะครับ ด้านหนึ่งนะครับจะเป็นหัวเขี้ยวเอาไว้ใช้งานกับหูฟังนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นแค่หัวธรรมดานะครับ เอาไว้ต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้พอร์ต 3.5 มิลลิเมตรครับ และจะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับการใช้งานไมโครโฟนและหูฟังพร้อมกัน ที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับด้านหนึ่งจะเป็นพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับการต่อสายเคเบิลเข้ามาเพื่อใช้งาน และทางด้าน output นะครับจะมีข้อสังเกตสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวชุดมอนิเตอร์นะครับใช้กับหูฟังเนี่ยตัวขั้วจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเป็นตัวไมโครโฟนนะครับตัวขั้วจะเป็นสีดำโดยทั้ง2ขั้วนะครับก็จะเป็นพอร์ต TRS เอาไว้ใช้งานกับอุปกรณ์จำพวกกล้องหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆครับจะมีถุงใส่หูฟังมานะครับ โดยจะเป็นถุงผ้าที่มีสัญลักษณ์ Rode และตัวหูฟัง NTH 100 โดยหูฟัง NTH 100 จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดก็คือ NTH ใหม่นะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้พอร์ตจะเป็น 3.5 มิลลิเมตร โดยตรงหัวขั้วนะครับจะเป็น TRRS และจะมีเขี้ยวล็อกสำหรับการใช้งานร่วมกับหูฟัง เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดวิธีการใช้งานตัว NTH 100M กันสำหรับวิธีการใช้งาน NTH 100M นะครับ ตัวไมโครโฟนจะต้องอยู่ด้านขวาของหูฟัง ซึ่ง หูฟังตัวนี้จะมีการจำกัดนะครับ ไม่สามารถที่จะสลับซ้ายหรือขวาได้นะครับ เขาล็อกสเปคมาแล้วว่าคุณจะต้องต่อสายที่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ต่อไมค์ที่ด้านขวาหมายเหตุกระแสเล็กน้อยครับสำหรับวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงตัว NTH 100 ที่เป็นตัวหูฟัง เนื่องจากเชื่อว่าหลายท่านนะครับอาจจะมีข้อมูลของตัว NTH 100 อยู่แล้ว เราจะมาเจาะจงเรื่องการใช้งานไมโครโฟนร่วมกับตัว NTH 100M แต่ถ้าไม่พูดถึงเลยก็จะดูใจร้ายกันไปหน่อยนะครับสำหรับตัว NTH 100M เนี่ยทุกอย่างนะครับที่เป็นชุดหูฟังจาก NTH 100 เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Alcantara ที่บริเวณส่วน Headband และ Ear ครับจะใช้เหมือนกันนะครับ ใช้ระบบ Cool Tech ช่วยให้การใส่หูฟังเนี่ยมันจะช่วยระบายอากาศได้ดีนะครับ ไม่อบอ้าวไม่ร้อน รวมถึงยังมีระบบ Fit Lock นะครับที่ใช้ในการปรับความสูงความยาวของบริเวณ Headband นะครับเพื่อให้กระชับกับศีรษะของผู้ใช้งาน พูดง่ายๆก็คือข้อดีของรุ่น NTH 100M ก็เหมือนกันทุกประการนะครับ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวของ NTH 100M เนี่ยก็คือชุดหูฟังนี้นะครับจะมาพร้อมกับไมโครโฟน NTH ใหม่ ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้จะเป็นไมค์บูมนะครับรูปแบบการรับเสียงเป็น Omnidirectional ตอบสนองที่ความถี่ 20-20,000 เฮิรตซ์และยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Crystal Clear นะครับช่วยการบันทึกเสียงเนี่ยใสกระจ่างและก็ชัดเจน โดยทาง Rode เนี่ยได้มีการรับรองว่าไมโครโฟนตัวนี้นะครับรองรับการใช้งานประเภทต่างๆ ได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์สตรีมมิ่งรวมถึงการใช้งาน OB นะครับรวมถึงเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเสียงที่บันทึกในวิดีโอโดยส่วนมากตอนนี้จะใช้เสียงจาก NTH ใหม่เป็นหลัก ซึ่งตอนนี้นะครับเราใช้ในสถานที่ภายในอาคาร เสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็จะมีความดังและก็ชัดเจน สังเกตว่าแม้ตัวไมค์จะเป็น Omnidirectional นะครับการพูดในห้องเนี่ยเสียงสะท้อนก็ยังแทบไม่เข้ามาในตัวไมค์เลยนะครับถือว่าตัวนี้มีความสามารถในการใช้งานที่ดีระดับหนึ่งเลยแต่ต่อไปเราจะไปลองทดสอบการใช้งานนอกอาคารกันบ้างนะครับ มาดูว่าตัวไมค์เนี่ยเมื่อเราใช้งานจริงๆนะครับเดินไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยแล้วก็มีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ มันจะมีความแตกต่างในการใช้เหมือนกับในอาคารหรือไม่ และตอนนี้นะครับเราก็ออกมาอยู่ภายนอกอาคารนะครับ อย่างที่ท่านได้ยินตอนนี้จะเป็นเสียงที่บันทึกจากตัว Rode NT 100M นะครับผ่านตัวไมโครโฟน NTH ในกรณีการใช้งานภายนอกนะครับ อย่างเช่นเราสื่อสารกับกองถ่ายนะครับ คุยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเสียงตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจับตัวไมค์ไม่ต้องใช้อะไรให้วุ่นวายนะครับ เราเสียบสายที่เป็นพอร์ต 3.5 มิลลิเมตร กับ ช่องหูฟังหรือว่าช่องมอนิเตอร์เนี่ย เราก็สามารถที่จะบันทึกเสียงเข้าไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะลองเข้าไปตรงที่มีเสียงรบกวนสักเล็กน้อยนะครับว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพการตัดเสียงรบกวนหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่จะมีเสียงรบกวนเยอะที่สุดนะครับ ก็คือบริเวณข้างถนนเลย ข้างถนนเนี่ยก็จะมีเสียงจราจรนะครับจอแจวุ่นวาย แล้วก็น่าจะมีเสียงที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับอยากให้ทุกท่านฟังเสียงที่ผมบันทึกอยู่ขณะนี้นะครับว่าเสียงที่พูดกับตัว NTH Mic เนี่ยแล้วก็ มีเสียงรบกวนแบบนี้นะครับ มันมีความแตกต่างกับการใช้งานภายในอาคารหรือไม่นะครับ หรือว่าแตกต่างจากการที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่หรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับเขาไม่ได้ระบุว่ามีฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนนะครับ เรามาลองฟังว่าเมื่อเราใช้งานแบบนี้นะครับ อย่างเช่น ในกรณีที่คุณต้องทำงานร่วมกับทีมงานภายนอกอาคาร แล้วก็มีเสียงรบกวนแบบนี้ตัวไมโครโฟนจะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรครับ มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอนะครับ มาฟังข้อสังเกตและสรุปของ Rode NTH 100M ชุดหูฟังตัวนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานจริงๆเนี่ยมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ผมพบนะครับ ก็คือตัวไมค์อ่ะมันจะอยู่ใกล้กับชุดหูฟัง เพราะฉะนั้นเวลาคุณมอนิเตอร์เสียงนะครับ เสียงจากหูฟังจะเข้าไปที่ไมค์ด้วย เพราะฉะนั้นในการใช้งานผมแนะนำว่าให้เบาเสียงมอนิเตอร์นะครับและปรับเสียงไมโครโฟนให้ชัดเจน ไม่งั้นจะเกิดอาการแบบนี้นะครับ ก็คือเสียงมันจะวนลูปกันนะครับ เสียงที่ไปจากหูฟังมันจะเข้าไปที่ตัวไมค์มันจะเกิดอาการเสียงช็อตนะครับ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาต่อการใช้งานนั่นเอง ใช้อาการเสียงร้อน ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับ NTH ไมค์เนี่ยมีเรื่องที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวไมโครโฟนยังไม่มีจำหน่ายแยก หมายความว่าถ้าคุณตอนนี้นะปัจจุบันเป็นผู้ใช้งาน NTH 100เนี่ยอยากจะซื้อชุดไมโครโฟนเพิ่มณตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ อาจจะต้องรอให้ทาง Rode เนี่ยนำตัว NTH ไมค์มาจำหน่ายแยกเพื่อใช้งานครับ อย่างที่ทุกท่านรับชมไปนะครับ ชุดหูฟังตัวนี้ประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยยังคงตอบโจทย์ในทุกด้านของระบบเสียงนะครับ คุณสามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงฟังไปด้วยใช้งานไปด้วย และสามารถจะบันทึกเสียงเข้าไปด้วย แม้ว่า NTH ไมค์นะครับจะเป็นไมโครโฟนที่ถูกออกแบบมาไม่ได้เพื่อใช้งานบันทึกเสียงแบบดีมากนะครับ แต่ว่าจากการใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็พบว่ามันสามารถที่จะบันทึกเสียงได้ดีในระดับที่สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพวกไมโครโฟน ระดับมืออาชีพที่สามารถแยกเสียงนั่นเสียงนี่แล้วก็มีฟิลเตอร์ภายในตัว แต่ถ้าการใช้งานทั่วๆไปรวมไปถึงงาน production ระดับเล็กๆนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์การใช้งานคุณเลยทีเดียวและถ้าหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเราด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเมื่อเราอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวิดีโอรีวิวสินค้าครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม สวัสดีครับ